สวัสดีครับ วันนี้ผมจะรีวิวการติดตั้งระบบ Push Start บน Ford Ranger นะครับ บน Xlt นะครับ เกียร์ manual นะครับ มาติดระบบ Push Start นะครับ แบบ keyless นะครับ เมื่อเราเดินเข้าใกล้รถนะครับ รถก็จะเปิดให้ประตูให้ auto นะครับ เองใส่เองเติมนะครับ กระจกกลางนะครับ เปิดแล้วนะครับ เมื่อเราเดินห่างออกจากรถนะครับ รถก็จะล็อกให้ auto นะครับ ลองกระจกพับนะครับ ล็อกอะไรครับ เกียร์ manual นะครับ สามารถสั่งสตาร์ทรีโมทระยะไกลได้นะครับ กดล็อกค้างไว้นะครับ ประมาณสามวินะครับ รถก็สตาร์ทนะครับ ก็จะมีเสียงไซเรนเตือนนะครับ เมื่อรถสตาร์ท อันนี้มีระบบกันขโมยนะครับ ถ้ามีใครมาเปิดประตูก็รถก็จะดับเองนะครับ รถก็อยู่ในสถานะล็อกอยู่นะครับ เมื่อเราสตาร์ททิ้งไว้ สิบห้านาทีแล้วรถก็จะดับเองนะครับ เป็นการ warm แอร์นะครับ หากต้องการดับเครื่องยนต์ก็กดล็อกค้างไว้นะครับสามวิ ดับแล้วนะครับ ประตูยังล็อกอยู่นะครับ เปิดเข้าใกล้รถรถก็จะปลดล็อกให้นะครับ ต่อไปเป็นการใช้งานในรถนะครับ รีโมทสวยๆสองชุดนะครับ กดหนึ่งครั้งก็เป็นไฟ เอ ที ซี นะครับ หน้าจอทำงานวิทยุทำงานนะครับ กดอีกครั้งก็เป็นการ on ไฟทั้งหมดนะครับ กดอีกครั้งก็ปิดนะครับ หากต้องการสตาร์ทก็เหยียบเบรกนะครับ ลองกดปุ่มเบาๆเลยครับ เหยียบเบรกนะครับ พร้อมกดปุ่มนะครับ ติดแล้วนะครับ เมื่อเราขับรถออกไปก็รถก็จะล็อกให้นะครับ มีพร้อมระบบกันขโมยนะครับ ระบบ auto lock นะครับ keyless นะครับ ต้องการดับก็เหยียบเบรกพร้อมกดปุ่มนะครับ Ford Xlt นะครับ เกียร์ manual นะครับ ติดตั้ง Push Start นะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ เหยียบเบรก ครับ รีโมทสวยๆสองชุดนะครับ กัดดอกสำรองให้ทุกชุดนะครับ ขอบคุณมากครับ